สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เพียร วานรชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่พักในเขตอำเภอบ้านม่วง หนึ่งแห่งนะคะ ตัวนี้เป็นสี่แยกป้อมตำรวจอำเภอบ้านม่วงนะคะ เดี๋ยวเราก็ ขับรถตรงไปเลยนะคะ ถ้าเรามาจาก โคกหนองนาลุงพลนะคะ ถ้าเรามาเดินทางมาจากโคกหนองนาลุงพลนะคะ เราก็ ขับรถ เอ่อตรงสี่แยก ไปเลยนะคะ สี่แยก ของ ป้อมตำรวจนะคะตำรวจสภ.บ้านม่วงนะคะ ก็ขับรถตรงไปเลย เพราะว่าหลายท่านมาก็ต้องย้อนกลับไปนอนที่อำเภอวานรนิวาสมันจะไกลนะคะ อันนี้จากโคกหนองนาลุงพลมาอำเภอบ้านม่วงนี่แค่ สิบสองกิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เราจะนอนกี่กี่คืนก็ได้นะคะ ใกล้วัดหลวงตาแฟบนะคะ ซึ่งเป็นศิษย์ของ ทางหลวงตามหาบัวนะคะ อยู่ใกล้ๆในบริเวณนี้ห่างจากที่พักไปราวๆสองกิโลเมตรนะคะ พอมาถึงแยกมุมวัดนะคะ มุมอันนี้เขาเรียกว่าวัดศรี ดอกกาวนะคะ ของอำเภอบ้านม่วงนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็วัดที่มี ที่มีโบสถ์นะคะ เหมาะสำหรับ คนลงไป มาบวชนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีป้ายสวนขวัญรีสอร์ทนะคะ เป็นซอยเล็กๆลงไปนะคะ เป็นหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งในเขตเทศบาลนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านม่วงนะคะที่เราอยู่ เราตรงลงไปนี้ก็จะเป็น บ้านโพนไคหมู่ที่สองนะคะ อันนี้หมู่หนึ่งนะคะ เราขับรถลงไปน่าจะประมาณสามร้อยเมตรนะคะ อย่าลืมนะคะ มาถึงวัดก่อนนะคะ มาถึงประตูวัดแล้วเราค่อยเลี้ยวซ้าย มีป้ายคำว่าสวนขวัญนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวตรงลงมาเลย แต่ถามว่ามีแยกอื่นๆไหมก็มีอยู่นะคะ อันนี้อันนี้หลักๆป้องกันหลงนะคะ เพราะว่าทางในเขตอำเภอบ้านม่วงเนี่ยมันเยอะ ค่ะผ่านผ่านห้วยเล็กๆนะคะ เออลำห้วยเล็กๆนะคะ เนี่ยที่มีสระบัวแล้วก็ ลำห้วยเล็กๆมีป่า ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเข้าไปเป็น เข้าหนองดินจีนะคะ เป็นสวนสาธารณะหนองดินจีสำหรับออกกำลังกายนะคะ ตรงเข้าไปนี่นะคะ อันนี้เราก็ สมมติว่าเราตอนตื่นตอนเช้าก็ไปวิ่งออกกำลังกายไปจ็อกกิ้งอะไรก่อนก็ได้นะคะ แล้วเข้าเข้า กลับมาที่พักนะคะ มาทานกาแฟทานอะไรแล้วค่อยไปธุระต่อนะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ ที่พักเรา อันนี้อัปเกรดเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรม สวนขวัญนะคะ นี่นะคะ มีที่พักด้านในนะคะ มีห้องพัก มีออฟฟิศของผู้จัดการนะคะ แต่ละห้องนะคะ ห้องว่างเขาเขียนไว้นะคะ คืนละห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้นะ หน้าพักนะคะ นี่เป็นสอง มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะคะ อันนี้ฝั่งนี้เป็นบ้านของเจ้าของโรงแรมนะคะ ทีนี้เราก็เดินทางต่อต่อไปอีกนะคะ เดินทางต่อไป เพื่อจะไปบ้านของแม่เพียรแล้วก็ไปหนองดินจีทางด้านเข้าที่เป็น ด้านหน้านะคะ มาถึงสี่แยกนี้ก็สี่แยกวัดใจนะคะ ก็ดูดูหน่อยนะคะ อันนี้ก็มีป้ายเหมือนกันนะคะ ป้าย สวนขวัญแล้วก็ป้ายขึ้นไปวัดศรีดอกเก้านะคะ ค่ะ นี่ก็เราเลี้ยวขวานะคะ ตรงไปบ้านแม่เพียรเองนะคะ หรือจะตรงไปที่ครัวต้นตระกูล แล้วก็วัดนะคะ แล้วก็ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานนะคะ เราจะขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะถึงนะคะ อันนี้ก็บริเวณบ้านของแม่เพียรนะคะ ฝั่งซ้ายสองหลัง แล้วก็ฝั่งขวาอีกหนึ่งหลังนะคะ อันนี้เป็นบริษัทของลูกชายคนโตนะคะ นี่เป็นบ้านของพี่อุ้มนะคะ หลังนี้อีกหลังนึง มีรถตามมานะคะ เราก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็เลี้ยวเข้าบ้านเรานะคะ เออขึ้นบ้านเราเลยนะคะ ไป พักเย็นๆด้วยกันนะคะ ก็จะร่มรื่นมากไปหน่อยนะคะ มี <laughs> มีป่ามีอะไรเยอะแยะไปหมด